นะครับ วันนี้เราก็มาดูสำนวนนะครับที่เราใช้ในการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็แปลจากพจนานุกรมตรงๆไม่ได้นะครับ สัก 4 ประโยคไม่ต้องยาว อันแรกนะครับ A little bird told me that you and Cindy are going to get married. เราจะไปแปลว่านกตัวเล็กบอกเราอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ฉะนั้น a little bird told me แปลว่ามีคนกระซิบมาว่าเนี่ยมีคนกระซิบมานะครับว่าตัวนี้คือว่านะ you คือตัวคุณเนี่ย and คือและนะครับ Cindy are going to อันนี้ต้องแปลรวบ แปลว่าจะนะครับ get married อันนี้คือแต่งงานคุณจะแต่งงานกันนะครับ ข้อที่ 2 Sometimes my youngest brother can be a pain in the neck. ในข้อนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่า sometimes บางครั้งเนี่ย my youngest brother คือน้องชายคนเล็กเนี่ยนะครับ can ก็สามารถที่จะเป็นเราจะไปแปลว่าความเจ็บปวดที่อยู่ในคอก็ไม่ได้ ฉะนั้น a pain in the neck ตัวนี้แปลว่าน่ารำคาญนะครับ ข้อที่ 3 I think I can win this time. B ก็บอก I think pigs can fly นะครับ I think ฉันคิดว่า I ตัวฉันเนี่ย can สามารถนะครับ ที่จะ win ชนะ this time ในครั้งนี้ได้ และ B ก็บอก I think ฉันคิดว่า pigs คือหมูเนี่ยสามารถที่จะบินได้ สำนวนนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะแปลว่าไม่มีวันเป็นไปได้เลย pigs can fly แล้วก็5 It's already 5 p.m. Let's call it a day and go home นะครับ ตอนนี้มัน 5 โมงเย็นนะครับ already คือแล้ว Let's เราจะไปแปลว่า call it a day เรียกมันว่าวันก็ไม่ได้ อันนี้แปลว่าเลิกงานกันเถอะ call it a day and และ go home กลับบ้านกันดีกว่าครับ วันนี้สั้นๆครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ